รัฐบาลเปิด 2 แคมเปญการท่องเที่ยวในช่วงวันสงกรานต์นี้นะครับ คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากถึง 17-20 ล้านคน ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทยครับ นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้บอกว่าจากการคาดการณ์แนวโน้มการท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ปี 2566 ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาคึกคักมากกว่าปี 2562 ซึ่งเป็นช่วงสงกรานต์ก่อนสถานการณ์โควิด -19 เนื่องจากการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศมีการเติบโตมาอย่างต่อเนื่อง คุณอนุชายังบอกด้วยนะครับว่าปัจจัยสนับสนุนเดือนดังกล่าวก็คือมีโครงการจากรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 การจัดงานเฉลิมฉลองสงกรานต์แบบยิ่งใหญ่ วิจิตรสงกรานต์ 5 ภาค รวมถึงโครงการ 365 วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวัน ภายใต้แนวคิดเที่ยวได้ทุกวันมหัศจรรย์ทั้งปี ซึ่งโครงการดังกล่าวก็จะมีระยะเวลาตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนนี้ ประกอบด้วยแคมเปญ Wonder Deal สิ้นเดือนเหมือนการเริ่มต้นใหม่ คือเปลี่ยนวันสิ้นเดือนให้เป็นการเริ่มต้น วางแผนออกเดินทางครั้งใหม่ในเดือนถัดไป เริ่มกิจกรรมเดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคม ด้วยแคมเปญโค้ดลับ 365 พาเพื่อนเที่ยว สนับสนุนการท่องเที่ยวแบบกลุ่ม รวมตัวเพื่อน 3 คน จองท่องเที่ยวในพื้นที่ 5 จังหวัดภายใน 6 สัปดาห์ พร้อมกับสร้างสรรค์ผลงานการท่องเที่ยวรูปแบบฉบับของชาวแก๊ง ส่งต่อประสบการณ์การท่องเที่ยวในมุมมองต่างๆ โดยผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นขวัญใจมหาชน ก็จะได้รับรางวัลมากถึง 365,365 บาท ซึ่งเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้จนถึงเดือนมิถุนายนสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ คุณอนุชายังกล่าวอีกว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็วางแนวทางการทำงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ โครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลจึงมีความเชื่อมั่นว่ามาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็จะกระตุ้นให้ภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยเติบโต โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ในเดือนเมษายนนี้ที่คาดการณ์กันว่านักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากขึ้นสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสู่ประเทศได้อย่างมาก ทั้งนี้รัฐบาลก็พร้อมที่จะจัดกิจกรรมสนับสนุนการท่องเที่ยวหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบที่ตอบโจทย์ตรงกับความต้องการของนักท่องเที่ยว และสอดคล้องกับเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ